โซอยู่เวียงพุ่นแหละแต่ว่าเฮาไปหลินเลย
เออ
เฮาไปหลินกับพ่อมัน สิพาบ่าวน้อยไปหลินกับพ่อโสภณานะ
ด้นเลย บ่เห็นพอโซฟา
เอ้าของลูกบ่มาจักเทื่อเนาะเอาก็ไปหลินกับพ่อพุ่นแหละ บ่เป็นหยังดอกมันจื้อเจ้าอยู่นะหมาน่ะไปครับบ่ บ่าวน้อยมาแต่ข้าวเฮือนสูอยู่ตัวนี้ ไปเลยขายเลยขายเลย เพื่อนเองหมดนะ
เจอมาก
หลายคนกองเอาหน่วยเอาหั่นนะแบบคนเอา
เออเนาะแบบคุดคุดสำหนึ่ง
ง่ายลงยวงหั่นนี้มันยังได้
คุดคุดสำหนึ่งแล้วก็อันนั้นหวยอ่ะเนาะ
บ่มันนั่นแหละเบาแล้ว
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคนเนาะ คือตอนนี้เฮาก็บ่น้อยกับท่านกลับเนาะทุกคนเนาะสิอยู่ลินวาเลนไทน์ก่อนพุ่นนะบางทีมานได้ผู้แสกผู้สาวก็จังเมื่อ
ได้ แต่เหนื่อย
ตอนนี้กำลังสิเข้าไปเฮือนโสภณาเลยทุกคน
เอา
คือบ่น้อยนี่จักกับโสภณานี่จักแต่ดนๆเลยจักก่อนข่อยอีก
เออแม่น
แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ได้เห็นโสนี่ดนแล้วบ่
โอ้ยสี่ห้าปีอะ
ว่าห้ามมาเลยไปห้องร้อยน้ำได้
สี่ห้าปีแล้วบ่เห็นโสภณา แต่ข้าโสไป
ห้ามมาเลยไปเลยน้ำ
หาแต่ข้าโสไปเอาเมียอยู่เวียงนี่กะ
ก็บ่เห็นเลย
บ่เห็นว่าข่อยลงมามื้อนี้แหล้วเขาสิพาจะไป
โอ้กำลังสิเห็นนะ
สิพาจะไปบ่
ตะกี้ย่างลัดนะตะกี้
บ่แต่ว่าโสหาบ่ได้มาโสอยู่เวียงพุ่นแหละแต่ว่าเฮาไปหลินเลย
อือ
เฮาไปหลินกับพ่อมัน สิพาบ่าวน้อยไปหลินกับพ่อโสภณานะ
ด้นเลย บ่เห็นพอโซฟา
เอ้าของลูกบ่มาจักเทื่อเนาะเอาก็ไปหลินกับพ่อพุ่นแหละ
ก็เลยตัดพอซ้ำเอง
สิไปเอาแนวหักของห่วงมันก็บ่ได้บอกมันดอกแต่ว่าก็โทรโทรหาพ่อมันแล้ว
เอาแล้วบ่
โทรหาพ่อแล้ว
เอาหาของหวงมีแต่เกิบนะ
แล้วว่า แล้วว่าอย่าบอกโซเด้อโอเคเขาก็บ่ได้บอก เขาก็บ่ได้บอกโซนี่เขาก็สิเข้าไปเลย
เออ
สิไปเอาเลยนะ
ของหักเพิ่นว่า
ว่าไอ้หักหวงเลยได้นี่
อิหยังดีเนาะ
มันเป็นของหักของหวงนะที่บอกบ่ได้แต่ว่าข่อยนี่ลมกับลมกับเราแหละลมกับเราแหละว่าสิเข้าไปเอาแล้วก็โอเคมีแต่แล้วว่า มีแต่มาเอาโลดอย่าบอกโซเพราะว่าอยากบ่อยากโซมันก็บ่ได้มาปากเซอยู่แล้วเด้
สิอยู่พุ่นเลยอะ
เอ้าได้ลูกได้เมียอยู่เวียงเนาะก็อยู่เวียงไปแล้ว เฮาอยู่ปากเซนี่เฮาก็
เที่ยว
อันใดเป็นแต่อยากได้เฮาก็ไปเอาอยู่แล้วนี่
โอเค
มันมันมันได้นางดีๆนี่
บ่น้อยมาบ่แม่นแต่นางผู้จักมาเฮือนโซ
แต่พุ่นแหละ
แต่ดองน้องผู้จักมันบ่
บ่ได้บ่ได้มาตอนนั้น
ขึ้นเงินใหม่
บ่ได้มาบ่
บ่ได้มาเออ แต่เฮือนเก่าพุ่นนะ
เอาตัว บ่ว่า
ตั้งแต่เฮือนเก่าเขาบ่ได้มามื้อน่ะ
โอ้
เอ้า
แล้วแล้ว
อี
ขึ้นเฮือนได้มาบ่
บ่ได้มาหยัง
ขึ้นเฮือนก็บ่ได้มา
อืม
เออ เขาบ่ได้มาเด้
ฉลาด
คน
ดองก็บ่ได้มา
บ่
มีแต่เบอร์ไล่มาเนาะ
เออ
ขึ้นเงินใหม่
โอ้แสดงว่าเจ้ายังเห็นแต่เฮือนเก่าพู
โอ้ส่วนก็มานอนอยู่หั่น
ตลอดเนาะ
บ่มีผ้าห่มตะกี้ดังไฟซุ่มขึ้นตะกี้
โอ้ยข่อยคือกันหั่นแหละไปนอนอยู่บ่อนเรื่องป้านะ
เออนอนอยู่หั่นน่ะสี่คน
ยามหนาวมานี่นอนคดใส่กันอยู่
ไปหาเพื่อนมาซุ่มได้อยู่เกาะ
อืม
ข้าวตะกี้วะ
แต่ว่าแต่เฮือนใหม่นี่ยังบ่ได้ไปเลยเนาะ
ยังยัง
เอาไปสิพาไป
จอดรถอยู่วัดบ่ได้ตะกี้
แม่นแล้วอันนี้มันลงไปเลยได้มันซื้อทางได้เดียวนี่
โอ้
คือตะกี้นี่เฮือนโซนี่ลงไปนี่ ขี่ได้แต่รถจักรรถใหญ่ลงไปได้เนาะทุกคนเนาะ
แม่น
ไปนี่เขาต้องอ่าคันขี่รถใหญ่นี่จอดรถไว้อยู่วัดแล้วก็ย่างลงไป
จอดอยู่วัดตะกี้
มาบ่น้อยบ่ได้ไปเฮือนเพิ่นก็สี่ห้าปีแต่ข้าวบ่ทันมีเฮือนเพิ่นแหละ แต่ว่าตอนนี้มีเฮือนแหละก็ไปเลย เจอกันเด้อ เป็นหยังดอกมันจื้อเจ้าอยู่นะหมาน่ะไปไปบ่ บ่น้อยมาแต่ข้าวเฮือนสูอยู่ตัวนี้ ไปเลยขายเลยขายเลย เฮือนเองหมดนะ
เจอมากัดเราหยาบเขาอีก
บอกกัดนะ มาเลยเห็นสมเพื่อนตัวเองเลยครับ
นี่มาตกเอง อู้มาหน่อยไปตัดเสียเนาะ
เจ้าของเพื่อนอยู่บะ พอมันอยู่ปะวะ
ในเพื่อนไผ่
อยู่เห็นผู้ชายอยู่
ก็นอกมัน
แม่ เพื่อนไผ่นี่
แอนโช
เงิน
เพื่อนโก
เงินลุงโส
โอ้บักไงหนึ่งเลยเนี่ย
เพื่อนนั่งโก
โสพะหน้า
เพื่อนน่ะ
อ้าวแม่ไผค่ะ นางนั่นนาง
แม่เคยลงโก
ลูกมีหมาหลายเลยละบักเบะแล้วเขาเสียการมัน
จะมันเงียบอยู่ มาเอาของดีก่อน โซโทรบอกสามสี่มื้อแล้ว บักเบ็ดเด้ เบ็ดไหม
เอาของดีวะ
โอ้บ่ได้แล้วเขาหูอยู่เนาะเขาก็มาบุมบัมบุมบัมบุมบัมอยู่ เบ๊ะ พอไม่ใช่ล่ะ โอ้พูดพัก
ผมนี่
เบ๊ะ
วันหน้าเอาจะขึ้นไปยัง
ให้เคลื่อนเองเนี่ยนะ
เราอ่านตัวพอกับ
โอ้ มัน นี่ดิ
บ่น้อยบ่ได้มาแต่โดนหรอบ่
นี่ดิ
หึ
รุ่นแล้วเดี๋ยวว่าห้าหกปีนะ
บ่ได้มาโดนบ่ โอ้
ห้าหกปีเลยแบบ ตั้งแต่อันพูดนะ
ป้าเอาเบิดนี่มันสิแซ่บบ่กกเดียวก็ได้นะ
นี่แม่นบ่นี่
อืม
โอ้ใหญ่
ได้บ่วะ
โอ้
ขุดมันสิบ่เลิกๆลงไปบ่
มันสิพ้นรถบ่ล่ะ
หึ
รถนี่แหละ บ่มีรถ
ตัดปลายมันติ
นี่ ไป
เป็นเอื้อย พ่อโซไปใส่วะ
แต่ผมจะไปถ่ายอยู่หันเนาะอยู่ห้องนะ
อืมแต่กี้มามีแต่แถวนี้แหละ
บ่แม่นติเราค่ะมึงค่ะ
ต่างจากเก่าขนาด
แม่น
แม่นบ่เจ้าค่ะ
บ่แม่น บ่แม่น
โอ้ย
พ่อโซแน่ๆ
แม่นติผมนี่ยากนะ
บ่แม่นพ่อโซต้องย่างเซอันนี้ต้องไปย่างเซ อะไรซื่อๆแม่น
ไปทางเซ่นะแม่น เออเออโอ้
สิได้อีกบ่เฮาบ่น้อยต้องเอาทีมงานเดี๋ยวจัก มันสิได้บ่จะเป็นใหญ่เนาะ
แล้วก็ว่าอยู่เว้ยคืออันนี้เนาะ
ขุดลงไปมันสิบ่เป็นแมตถูกบ่เลิกบ่ ขุดลงไปคันเอาขุดเอาไปนี่
เออคน คำนึงก็ได้เหรอหลายคนกองเอางวยเอานะแบบคนเอา
เออเนาะ
เออ
แบบขุดขุดซ้ำหนึ่ง
ใหญ่ก็ง่วงคันนี้มันยังได้
ขุดขุดซ้ำหนึ่งแล้วก็อันนั้นหวยอ่ะเนาะ
เออคน ขุดเป็นวงขุดวงออก
หัวเขาป้ายมันเขาจะไปตัดออกบ่วะ
ทำ ที่เส้นฮะ
ป้ายมันเขาตัดออกมันบ่ได้เหรอได้บ่
หัวกระตัดกันเลยเว้ยตัดให้มันตรงใหม่
บ่สำคัญบิดรถนี่แหละ ไปค้นไปเบิดนี่ก็
ได้บ่ทำงานมันบ่
ห่วย
ตำรวจโหนะ
บ่หรอบ่
<laughs>
ทำงานมันบ่หรอบ่
บอกแล้วว่ามันโทรบอกข่อยแต่สามสี่มื้อพอ
นั่นเด้ของพวกไงนะครับเป็นพวกเด้
เขาจะขายอยู่อ่ะ
ไม่ได้ขายอยู่
ใส่แม่บอกกันเลย
โอ้ยเดี๋ยวโทรเอาทีมงานแล้วโทรสมัครเป้าก่อน สองสามคนนี่ก็บ่อยู่ดอกเนาะของดี
อะไรจะบอกบอกกันน่ะเด้
ไอ้เขาว่าจะพาจะพามันเฮ็ดฮึบลงพุ่น
ไผเห็ด
ไปก็โอ้ลูกโรงเรียนเนี่ยลูก
หลายตัวดีเนาะ
โอ้
โอ้ดอกสะอ่อนเนาะพวกไง
ข้าวเดียวหนึ่งหึมปากก้อนปากก้อนน้อง
หึมปุ๊บก็ยากจังเลยเนาะคือปุ๊บปั๊บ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 
แล้วมันออกไฟมันจะได้มันเป็นแฟน
แต่เก็บง่วงบ่
ผู้
จมอยู่ง่ายอยู่
พวกอะไรเอ้าดอกไฟสายไฟขาเล่นเหรอ
เออมันหลอกไฟมันหึบลงใส่เนี่ย
โอ้ตายแล้วโอ้หมากไหมบ่น้อย
มายัง
เนี่ยของดีทุกคนมาแม่ตามากินนี่
ม่อนจ้ะ
แซ่บบ่
โอ้ย
ว้ายแซ่บได้
อืมหวานเนอะ
แซ่บแซ่บ
มากมาก
หวาน
บ่ได้กินดนละ
อือ
ตัวสีหยังตัวบ่สม
หวานขนาดตาเนี้ย หวาน โซ่จะโทษสลิงมันตื่นหรือเปล่าวะ แชทใช่มันบ่ตอบ
แจ๊ดกันอยู่
ไม่จอยนะ
เอาไปกินก็
เขาบอกว่าทำเรื่องบ้านนี่แหละลูกเขาว่าพวกนี้เขากินทั้งกัน
หวานดีเนาะ
แต่ปั้นมันถึงข้ามปลูกข้ามที่ได้ทำนี่
เก็บมาคน
อืม เสียดายหั่นแหละ
เสียดายนะ
จักปีจะบอกนี่
หาทำน่ะ
ปลุกแล้วมานี่สิ
เขาบอกให้ ตัดตัดผิดบ่
นี่ใครบอกนะ
อุ้ยเขาวิกมันเนี่ย
สู้เขาแต่โอ้บ่ได้แล้วว่าซั่น
ย่านนี่แหละย่าน
แต่เขาบ่บอกนะว่าเขามาเอาหยังทุกคน เนี่ยกกม่อนเนี่ยของดี
อากงหม้อนี่นะปลูก
คือเบิด
โอ้ยอยาก
นี่ไว้ของพ่ออย่างอันนี้ว่า
เพื่อนโซนี่ก็ไปตำหมวดนะทุกคนเพราะว่ามันปลูกนั่นปลูกนี่ได้สบายนะ ข่อยก็เดินๆมาดินเทื่อโซก็บ่ได้มาดอกอืมแต่ มาดินกับพ่อเพิ่นแทนลูกบ่อยู่ดินกับพ่อ โอ้มาของมาหุ่งแล้วปลูก พ่อโซนี่ปลูก มาเก่งนะเกษตร คักเว้ยสมมุติว่าเขาขอมีเฮือนดินซั่นนี่นะจูดรถจอดรถแบบนี้นี่ อ๋อตะกี้หมักม่วงซั่นสิเอาได้นี่ ตะกี้นี่มีน้องอยู่นี่แหละไผจื้อว่าทุกคนไผจื้อคอมเมนต์เด้อ
น้ำมันอยู่นั่นเขามีบ่
ตะกี้มีน้องอยู่แล้วพอข่อยแบบถ่ายคลิปล่าปลาปริญญา มีไผจื้อบ่ นี่เด้ อยากบ่เป๊ะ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  อย่าเห่าข่อยนะ โอ้หมา เบ๊ะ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 ไปเขาสิกัดเบ๊ะ อย่าเห่าข่อยนะ บ่เบ๊ะ บ่น้อยก็กำลังขุดหากหญ้าอยู่เนาะ อย่า เบะมาเบะ
เฮ้ยมันมาอะไร
คืออยู่บ่บ่น้อย
โอ้เสีย
เอามาขุดหากหญ้า คืออยู่บ่
เออนี่
ฮะ
ยาดีก็พอเลย
นี่ก็พอ อืมเอา โอ้เฮือนโซนี่แอร์จักหน่อยวะหนึ่งสองสามซ้ำเฮือนข่อยผู้จัก เฮือนข่อยแห้งน้อยกว่านี้เนาะแต่ว่าแอร์น่ะหาหน่วยหกหน่วยพุ่น คือบ่ อย่าไปหยอกหมานะมันสิกัดจ้ะนะ
ไปหยอกมันหยังเจ้าหันใหญ่หรือผ้าลง
ตอนนี้ก็จนค่ำนะทุกคนเนาะเมียเดี๋ยวเราสิออกเมื่อกันเนาะบัดนี้เนาะ มายามเพื่อนสู่กับบ่น้อย ไป let's go เฮาบัดนี้ มืดแล้วเด้นี่ เจอกันอยู่เฮือนเด้อทุกคน ตอนนี้เราก็มาเฮือนแล้วเนาะทุกคนเนาะอืม ก็ไปหลินเฮือนโซพาบ่น้อยไป ปกติบ่น้อยกับบ่โซนี่เพิ่นก็จักกันแต่จักกันก่อนข่อยพุ่นแหละจักกันแต่ด้นพุ่นแหละแต่บุกเบิกแม่นเนาะพุ่นน้อย
แต่บุกเบิกนะ แม่นมันไปเฮือนเก่าแต่พุ่นแหละ
อืมจักกันแต่ด้นๆแล้วแหละแต่ว่าก็
โชว์ บ่ได้ชูไปนะก็มีรถมีร่างแน่
บ่ได้สู่ไป อืม
มันก็ยาก
จัก แต่เขาเฮ็ดเฮือนใหม่ก็บ่บ่ได้มาเลยแม่นบ่
บ่ได้มา
มาอยู่แต่บ่ได้ไปเนาะ
เออมานี่
มามาก็มาลงแต่อยู่นี่ก็เลยบ่ได้ไป
ไกลอยู่นี่เด้
อืม รุ่นบุกเบิกพุ่นนะทุกคนเนาะจากกันก่อนข่อยแล้วแต่ข้าวโซอยู่เบื้องหลังตากล้องเฮ็ดเพลงพุ่นแหละ
เออแต่เฮ็ดเพลง
แต่ข้าวบ่ไล่ดังใหม่ๆพุ่นแหละไปหากัน เพิ่นก็ไปอันนี้ด้นแหละอืม
เอาคนก็สิไปโอ้ย
ต่อขอยก็ไปดินซื่อๆไป ไปดินหั่นแหละ
พอแล้วคือ
ประมาณวันที่สิบสองเนาะสิขึ้นไปยามสู่พนากับลูกที่สิบสอง คลิปนี้ก็ไปถ่ายสร้างร้านทุกคนเนาะพาทุกคนไปเยี่ยมยามซื่อๆบ๊ายบายเด้อเจอกันคลิปหน้า มันก็บ่มีหยังหลายเด้คลิปนี้ ตัดปุบปับปุบปับแล้วก็เบิดแล้วนี่ เนาะ
บริยาก
เดี๋ยวมื้ออื่นสิพาบ่น้อยไปหาผู้แสกผู้สาวกันวาเลนไทน์เนาะบ่ฟ้าวให้เพิ่นเมื่อดอกวันเสาร์เดี๋ยวสิมาส่ง บ๊ายบายเด้อทุกคนเด้อ Happy Valentine Day